อ่านะครับทุกคน
เมื่อ
อ้าวจ้าไอ้จ้าไอ้จ้า
ฉันแพ้แล้ว
เอ้ย
นี่เอ้ยโอ้
ไอ้จ้า
โอ้ โอ้ เออไอ้ต้องกินผ่านถึงจะมีพลัง
กินฐาน แล้วกินไปทำไมครับเนี่ย
เออเที่ยว ฉันมีพลังแล้ว
อร่อยนะเขาเนี่ยไม่อร่อยแล้ว
ฉันจะจัดการฟัน พลังของซาลาแมนเดอร์ คือการตบหัวดูดพลัง โอ้ โอ้นั่นไงดูดพลังเอ้ยพลังไม่จำกัดกันเลย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ไหนแว่นไหนแว่น <laughs> พอแล้วหมดลังหมดลัง
ถ้าฉันใส่เสื้อผ้า จะมีพลัง เอาล่ะ
สปอนเซอร์
ฉันสามารถส่งพลังไปยังอาหารและให้มันส่งมาผ่านนะเออ
พลังต่อยไซตามะ
โอ้ โหรู้ รู้ รู้ รู้
<laughs> มือเบี้ยว
ต้องกินพลังให้
ต้องกินพลัง มัวหมดแล้ว
โอริโอ
เฮ้ยโอรีอ่าครับเก็บแว่นนะครับ
หยุดเวลา
เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายโฆษณาถ่ายโฆษณา
อ่ะแบ่งไปหน่อยเอาไป เอาไปหมดถุงเลยอ่ะ ฮาคุโทโมริ
โอ้ แสง ฮึบ
เปิดนานแล้ว
วิชา วิชาผนึกมัน
เฮ้ยบื้อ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 
นี่ไฟนี้เปิดนะครับ
โอ้เรามีพลังเปิดไฟ
เออปันมีพลังเปิดไฟไหม
เปิดยังไง
ใช้ มนเออพลังอ่ะ
เปิดยังไงอ่ะ
เอ้ย
เปิดยังไงล่ะ
ฮึบ มันไม่เปิดอ่ะ
เอ้ยดูสมไอ้อะไม่ได้ถ่ายก็อยู่พอดีเลย ถ่ายไม่ทัน
แกต่อยพระเจ้า แกต้องได้รับโทษถึงประหารชีวิต
หนึ่งโอ้ ถ้าสับ
สวัสดี
อืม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  เออ
โตเกียวต่อไปเลย
เออพลังหาย มันคือขนมพันขิง
ผมทั้งขิงอะไรเมอแรง
เอาละฉันจัดการแกปล่อยพลังซึดๆปื้
ต้อง วืด
ตู พลังเพิ่มแล้ว
ถ้าเรากินพลังนั้นดาวดวงนั้นจะหายไป
อึ๊บอึ๊บอืม
ตู
ตายแล้วเย้
ยังไม่ตายหรอก
เอา
สงสัยว่าจะมีสามชีวิตมั้ง แล้วแต่ละชีวิตมันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ
ไม่รู้ได้ไงกันว่าพลังฉันคือพลังสามชีวิตตอนนี้อยู่แค่สอง
แต่แกตอนนี้ แกได้รับพลังแล้ว ตอนนี้แกมีห้าชีวิต
ฉันฉันเชื่อ
เหลือสี่
ซาลาแมนเดอร์
ตอนนี้แกมีห้าชีวิต แต่ยังไง แกก็ตายไปในทาง
ไอ้ปืนโต้ เออนี่
สวัสดี
เออดื้อดื้อดื้อ
แกจะไม่มีพลังในชีวิตต่อไป
มืด แล้วฉันจะมีข้อเสนอ
โตเกียวจะมาเลย
ฉันมีข้อเสนอเพื่อชีวิตกับแคน แล้วแกก็ต้องหนีไป อย่ามายุ่งกับแคนตาหลี
ไม่อ่ะฉันเป็นพระเจ้าอ่ะไม่ต้องการแล้วอ่ะ
ไม่ต้องการแคน เออ
พลังปัดเป่าหายไปโดยที่ไม่เหลือชีวิตเลยแม้แต่ชีวิต
ไม่มีทางหรอกธนู
เนาะ ร่างใครเนี่ยไม่ใช่ร่างแคนนี่ไปดีกว่า
อ่าเดี๋ยวฟื้นให้นะครับ เดี๋ยวไปเอาขนมก่อน นี่ครับมืดนะครับมองไม่เห็น ใครครับเนี่ย เชียว เอาตื่นแล้วอ่ะ
เราเชื่อฟื้นฟื้นชีพแล้ว
อะไรนี่ใครเนี่ยโอ้ นี่ไงซาลาเมนเดอร์
เฮ้ยรู้ได้ไงกันดื้อดื้อ
อ้าวเมื่อกี้ตายไปเพื่ออะไร
เมื่อกี้เคนตาลีชุบชีวิตให้
ไอซารออยู่ในวัง ส่วนแกจะต้องตาย
ไม่เป็นสัตวแพทย์แล้วเหรอ
ฮะ
ไม่เป็นสัตวแพทย์แล้ว
นั่นดิ
ทิ้งธุรกิจตัวเองเพื่อแคนตาลีเลยงั้นหรือเนี่ย
เฮ้ยไม่
พลังปัดเป่าชีวิต สงสัยว่าต้องชุบชีวิตเจ้าซาลาแมนเดอร์มาสู้อีกที
ไม่อยากให้ตาย
โอเคมา
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ฉันจะไม่ให้แกตายฉันจะชุบชีวิตแกมาทรมานตลอดชีวิต
อะไรกัน
เดียโวโลอะเรเคียม
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ตลอดชีวิตดิตลอดตลอดตลอดชาติเออ
ตลอดไป
บ้า
เฮ้ยหนีดีกว่า
ดูด
อือ
ปึ้ม
ตู้
ตายเอากลับมากลับมาอีกดูด
ดูด
อืม
ปึ้ม
ก็ตายอะดู
ปึ้ม
เบิ่ม ตายเอาดูด
ไอ้ตู้
ดูด
ดูด
ฉันตายแล้วนะ
พลังปัดเป่าชีวิต
ตู้
ดูด
ดูด
เอาตู
ดูด้
ไอ้ไอ้ปืนปืน
เอ้ยเจ๊เก่งๆขึ้นนะเนี่ย
ท่านคือซาลาแมนเดอร์
มาฆ่ากัน
ซาลาแมนเดอร์ ดูดเออ ตึกตูม ท่าน
เออ
ท่านจะชนะอยู่แล้วเชียว ปื้อ
ว้าว
เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ หายไปไหนกันอ่ะ
ระวัง
เฮ้ยหาย เฮ้ยมีเสียง
ว้าว
เฮ้ย
ว้าวไปอยู่ตรงหน้าซาลาแมนเดอร์
เฮ้ยอะไรกัน
เธออยู่นี่ไง
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยปึ๊บปึ๊บด้วยปุ๊บตูม
ตายแล้ว มันตายแล้ว
เฮ้ยเห็นความตายครั้งแรก
ท่านชนะแล้ว
ที่ตายแบบประเจิดเลย
จะลุกขึ้นมาด้วยพลังที่สุด
เฮ้ย
หยุด
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเต็มเต็ม
เฮ้ยเฮ้ย ตู
โอ้ว้าไปมิติอื่นเลยครับทุกคน อ่าไปแล้วนะครับ
อ้าวเมีย
เฮ้ยโต้โต้
เฮ้ยโตจากต่างมิติกันเลย
ตัดฉากนี้ออก
ฮะ
อยู่สั้นกว่าทลอย
หยุดหยุดหยุดฮะ
แสงจันทร์กระจ่างสว่างกระจ่างใจหมุนนะทุก